สวัสดีครับ ผมครูสุเทพครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องแขนเสื้อนะฮะ เป็นแม่แขนนะครับ แม่แขนของแม่เสื้อคราวที่แล้วที่ผมสอนไปอะครับ ก่อนอื่นเราก็แบ่งกระดาษนะฮะ เนี่ยตีเส้นตรงนะฮะ แบ่งกระดาษครึ่งหนึ่ง ตีตรงลงมานะฮะ จากหัวกระดาษลงมา ยี่สิบเซนนะครับ นะฮะ ยี่สิบเซน นะฮะ วิธีสร้างแม่แขนของครูเทพ ครูเทพจะใช้ต้นแขนนะครับ เอามาสร้างนะฮะ ต้นแขนของลูกค้าเราวัดได้ ต้นแขนนะฮะ ต้นแขนเนี่ยเราวัดได้สามสิบนะฮะ บวกแปด สามสิบบวกแปดเท่ากับสามสิบแปด หารด้วยสี่นะฮะ เท่ากับ เก้า จุดห้า นะฮะ แล้วก็เอา เก้าจุดห้า เนี่ยฮะ มาสร้างตารางให้ได้สี่ช่องนะฮะ เนี่ย เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะฮะ ทำให้ได้สี่ช่องเท่าๆกันครับ นะฮะ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะฮะ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะครับ แล้วผมจะใช้ครึ่งนะฮะ ครึ่งของวงแขนนะ ก็คืออันนี้ ครึ่งวงแขนก็คืออันนี้ครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้เส้นหนุนไหล่นะฮะ หนุนไหล่ สมมติเราก็วัดจากไหล่เนี่ยฮะ ลงมาฮะ มาถึงครึ่งวงแขนคือตรงน็อตเนี่ยฮะ นะฮะ ผมวัดแล้วเนี่ยมันได้ยี่สิบห้านะฮะ อันนี้คือครึ่งวงแขนนะฮะ ยี่สิบห้านะฮะ ยี่สิบห้าเซนนะครับ อ่า ผม ผมก็ใช้ครึ่ง นะ ครึ่งวงแขนนะฮะ ยี่สิบห้า ลบจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า นี่ฮะ เราก็เอา ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยเลข ยี่สิบสี่จุดห้า นะฮะ นะฮะ แล้วก็หมุนขึ้นไปเลยฮะ แทงขึ้นไปนะฮะ ได้ ยี่สิบสี่จุดห้า ตรงไหนก็ขีดไปเลยครับ ฮะ จำไว้นะฮะเอาครึ่งครึ่งวงแขน เดี๋ยวก็ถามนะมีคนถามผมมาว่าไอ้ยี่สิบสี่จุดห้ามาจากไหนนี่ฮะ มาจากครึ่งวงแขนนะฮะ ลบ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็แทงจาก ยี่สิบสี่จุดห้า ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ผมเน้นแล้วนะฮะ เนี่ยแทงขึ้นไปแล้วก็เช็คนี้ได้เท่าไหร่ สิบห้าจุดห้า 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 นะฮะ แล้วก็แทง เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า ฮะ ทำสี่ช่องให้เท่าๆกันก่อนครับ เก้าจุดห้า ไม่รู้ว่าตกเฟรมหรือเปล่า ตั้งกล้องเองถ่ายเองนะฮะอยู่คนเดียว เดี๋ยวลองดูก่อนครับนะฮะ นะฮะ เนี่ยฮะทำสี่ช่องเนี่ยฮะให้ได้สี่ช่องก่อนนะฮะแล้วก็มา แบ่งครึ่งเส้นนี้ เนี่ยฮะหารสองนะฮะ เนี่ยฮะหารสอง ตีผ่านเส้นนี้เลยแล้วฮะเนี่ยเส้นนี้เลยมันก็จะหารสองไปแล้วครับ เนี่ยฮะแปดช่องก็เท่ากัน นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ อ่ะมาดูวิธีสร้างชิ้นหน้า อันนี้หน้านะครับ อันนี้หลัง ฮะวัดออกมาหนึ่งเซนเนี่ยฮะหนึ่งเซนนะฮะ จากหนึ่งเซนมานี่หารสอง นะฮะหารสอง นะครับแล้วก็ตีผ่านจุดนี้ครับ ตีผ่านมาเลยแล้วมาเช็คตรงนี้ได้เท่าไหร่ สี่จุดสองห้า นะฮะ นี่ฮะ เท่ากันยกมานะฮะอันนี้หารสอง อันนี้หารสองนะครับ อ่ะโค้งวงแขนตรงหารสองเนี่ยฮะมาถึงตรงหนึ่งเซนนะฮะ นี่ฮะตรงหารสองเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยหารสอง ตีหารตรงหนึ่งเซนนะฮะ ตรงหารสองนะฮะตีหายใต้ กลางแขนเลยครับ ชิ้นหน้านะครับ อ่ะชิ้นหลังต่อชิ้นหลัง ชิ้นหลังตรงนี้หารสองเลยนะครับ นะฮะชิ้นหน้าออกมาหนึ่งเซนแล้วก็หารสอง ชิ้นหลังหารสองจากตรงนี้เลยครับ ขึ้นมาหนึ่งเซน นะฮะตีผ่าน นะฮะตีผ่าน ตีผ่านหนึ่งเซนเนี่ยฮะ เส้นนี้ได้เท่าไหร่ยกมา อ่ะใส่น็อตตรงนี้ไว้หนึ่งตัว น็อตแขนผมสอนไปแล้วฮะคราวที่แล้ว เอาไว้ตรงนี้หนึ่งตัว นะฮะ เอาตรงที่ขึ้นไปหนึ่งเซนนะหนึ่งตัวแล้วตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็กลางแขนนี้หนึ่งตัว น็อตหัวแขนนะครับ ช่องนี้หารสามนะครับ เนี่ยฮะ หารสามนะครับ หารสามช่องเท่าๆกัน เนี่ยแล้วก็โค้งมาหาไอ้ตรงหารหารสามเนี่ยฮะ อ่ะ นะฮะ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้หารสอง เนี่ยนะฮะหารสอง อ่ะ หลัง นะฮะแล้วเดี๋ยวเราพับลอกก่อน แล้วก็สร้างลายศอกเลยครับ นี่ฮะลายศอกสามสิบเอ็ด นะฮะศอก เนี่ยลายศอกเนี่ยสามสิบเอ็ด แขนยาว ห้าสิบแปด อืม ปลายแขน แล้วปลายแขนเนี่ยนะฮะ ยี่สิบสองหารสอง เท่ากับสิบเอ็ด นะแล้วก็แทงมาสิบเอ็ดเซนดักไว้ก่อนฮะ ขีดไว้ สิบเอ็ดเซน นะสิบเอ็ด สิบเอ็ด อ่ะอันนี้คือปลายแขนแล้วฮะเนี่ยยี่สิบสองเซนนะฮะ เนี่ยฮะ ศอก ขีดเส้นตรง นะฮะลากเส้นนี้ลงมาให้ถึงศอกเลยครับ เส้นนี้ด้วยครับ นะฮะ วัดจากนี้เข้ามา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นะฮะวัดตรงนี้เข้ามา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นะฮะ แล้วเสร็จแล้วไอ้เส้นที่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยกากบาทไว้ครับเราจะพับเส้นนี้นะครับ พับเส้นนี้พับเส้นนี้ลอกเส้นนี้ครับ แล้วก็ลอกเส้นนี้ เนี่ยฮะถึงนี่เลยครับลอกออกมาฮะ ครับพับเส้นนี้นะครับ นี่ฮะพับเส้นนี้ฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็ลอก นะกิ้งเส้นนี้ออกมาฮะ กิ้งให้ถึงศอกเลยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะจะลอกออกมาฮะ ที่กิ้งออกมาเมื่อกี้ฮะสีแดงเนี่ยฮะ นะฮะพับเส้นนี้ พับเส้นนี้ นะฮะ นะฮะลอกเส้นนี้ออกมา ที่เรากลิ้งออกมานะฮะ ครับ เนี่ยฮะแล้วก็ตีตรงไปที่ปลายแขนเนี่ยฮะ เนี่ยตีตรงปลายแขนนะเบาๆไว้ก่อนครับ เนี่ยตีตรงจากปลายแขนเนี่ยตีเบาๆไว้ก่อนครับ นะฮะแล้วก็วัดจากตรงนี้มา หนึ่งจุดห้า อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หนึ่งจุดห้า โค้งมาเลยครับหาสิบเอ็ดเซนเนี่ยฮะ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า ครับ เสร็จแล้วฮะ วิธีสร้างแขน แม่เสื้อมาตรฐานครูเทพนะครับ นะฮะ อยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะฮะโอเคครับ โอเคครับ